Half-Life, Alex? The last. Oh no! The complicated technology. Oh, the combination of that is the most ridiculously exactly. overrated. Most of these games are months away from release. We at Devolver Digital are strong. What? What? what the fuck? Huh? ไอ้กุนเผลดดูพรีโชว์นล้วนานสรุปคือ What? What the fuck? What? อ้าวเมื่อกี้กูน,นั่งดูภ้าพเลยครึ่งชั่วโมองอะ What the fuck? เฮ้ยไอ้จก๊บอาว่าจิ๊บทมันจิงไปเห็นกูโอ้เสียเวลานั่งดูอะไรวะเนี่ยโอ้ของจริงมาถึงแล้ว

ว๊อชิโอ้กอชิมากมันไอเอเวนเจอร์กว่าอีกเอเวนเจอร์นุ้ยวออริอะออริไม่เอเวนเจอร์สุดสคือมันก็มันมันก็ชนะได้อชมากอรมันโกได้มาขอมันเข้าข่ายเป็นไอเจอร์มากกว่า The l a มาหอเลยมาเราไม่ได้ วายๆแล้วทำไมไม่ได้รับสองทีนได้ไงอะมีเฮนโดอาวาดได้อย่าใส่ใจนักแดเฮนโดอาวาดลูกบอกถึงขั้นโมโหเบียมันจะยังเป็นเกมแบบเบต้าไม่พร้อมแต่ว่าชนะเอออย่ะพูดเลยจะ่ะพูดว่ามันชนะว่าอะไรนะจะใชตอบรับมันค่อนข้างดีย่ะดีสดุดยอดอชนะเหรอหลับรอนะชนะมาหลับรอนะ อะไรเอพีอะเอพีไอรีอะไรเนี่ยมูมอนันแล้วก็คือเข้าฟองเพลนเหรอเฮ้ยวัชนามันจะมันจะมันจะไลฟ์เต็มเพลงไงเหรอเฮ้ยกูมาตามเกมไม่ได้มาตามเดบิวต์เพลงเฮ้ยกูมาทำดูงานประกาศเกมไม่ได้จะมานั่งฟังเพลงกูหลับนะเว้ยอีกบร์รอะอีกบ่หรอไอสลีไอสลี อ่าอันนี้อันนี้ไม่สนน่ะอันปล่อยผ่านไปไม่ตามอ e ีสปอร์ตเลยรางว,ว e ัลอีสปอร์ตหมดเรามาทำไมวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยหมวดเทียอะไรวะเนี่ยทไมมันเราหมวดอะไรอีสปอร์ตเยอะแยะเลยวะเอวเดนนิงเอวเด่นนิงโชว์หน่อยรองเท้าจ้าวปังเลยเจิฟ ไม่ <ś led> ไม่เข้าพวกอยู่อย่างเดียวคุณรองเท้าเลยเจฟอ้าตัวละครใหม่สมาร์ทบอสอะเอาใครมาเอาใครมาใครจะเ,เป็นตัวละครใหม่เเป็นซีจีเลยวะตัลวละครอะไรฮะซีพีโรดเหรอไม่ใช่ไม่เห็นนึกว่าเป็นมาร์เวนเฉื่อยเลยเนี่ยนึกว่าเป็นล่างบอสของซีพีโรด อะไรเอาใครมาผักครึ right? ่งสิบล้อสิบล้อมาจริงด้วยเออกูสัตว์กูน wow! ึกว่ากูเดากูนึกว่ากูเดาสีเห็ดเป็นปีกแบบนึกว่าเป็นสิบล้อไอ้เหี้ยสิบล้อนี้ด้วยอ่ะโอ้โห ัวเลยคิกว่าปีกมันเหมือนล่างสุดท้ายของมึงมึงมาจริงด้วยโอเคซับบอรด์ดเอ็กซ์เพลเทชั่นนะไหนๆ,ๆ,ๆแล้วไหนละมึงลวดประกาศ7รีเมครพาร์ทส2เลยปะไพนอนเปอร์ซี7รียูเนียนปะให้เดาชื่อนะกูยังเป็นนักทำนายเออะนี่ใครบีร์ลาสันมันเน,นี่ยเบนคืาแมนเหรออันนี้มันเดินอ,อัาวะเอาหวาน นี่มันเดลอาตวาดเอาว่ะไม่เอปี้ก็เอลลี่อ่ะไม่ใช่เกมอาว่ะอะไรอ่ะเออนี่มันถ้าไม่คอมเมนต์นะไม่มีใครคนไหนอื่นได้นอกจากอาตาบัตไม่เอปี้ก็เอลลี่ and you know I cost to Abby Abby Laura Bailey as Abby นั่นไงนั่นไงโอ้โหกูซื้อกูซื้อหวยไม่ถูกอย่างนี้วะนะแชทว่าไงเดี๋ยวดูแชทดิ แชทว่าไงแชทว่าไงวะแชทหลับหว่านแหลับกว่าไงอ่ะตัวอย่างเกมใหม่เหรออิวเดิน n ิ้งอ e i เดินริ้งอิวเดินิไม่ใช่อะไรวะเนี่ยอันนั้นตะเกมอ i วเดิน n ิ้งอิว r ดินริ้งอิว n ดินริ้งอิวดิน please ไม่ใช่ละอะไรรู้ว่าลิฟโเดสฮะมีสายเลยเนียลิฟโตเดสสายุบป่ะเลขสาป่ะเคยนับเลขสามรับเลขสามยังวาวฮะวาวนับเลขสามยังลิฟโเดสมป่ะไม่มรู้แบบ มัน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 ใช้ชื่อไม่ได้เพราะว่าทีมสีที่วาวเนี่ยป่ะก็เสียวต้องใช้ชื่ออื่นพี่ป่ะแต่เทคนิคเี่คือภาคสามเนี่ยได้ไหมไหเอเฮียเฮ้ยเฮ้ยแทงมาเนี่ยเฮ้ย,ล,ยลิฟโตเดสป่ะลิฟโตเดสชัดเจนเลยลิฟโตเดสสามป่ะเฮ้ยอ้าอเกมตอนเด็กเล่นเล่นที่ร้านเกมไปเนี่ยก็ชอบไปเนี่ยโลโก้ขึ้นชื่อหน่อยขึ้นโลโก้หน่อยลิฟโตเดสสามแบก์บัอ๋อแสดงว่ามันเสียมันมันมันใช้ชื่อลิฟโตเดสไม่ได้ The Game Award goes to No Man's Sky โอเคโน m มนสกายชอนชอนมึงแก้ชื่อได้แล้วชอนเมอรี่โดนด่ายับหมาตอนเกมเปิดนะเฮียอยู่แทบไม่ได้สัตว์ตบมือให้กับคุณชอนเมอรี่อันนี้กูสูชูหกริงเอี่ดูโดนด่ายับหมาเนี่ยแบบมึงโหนเอาไหนไม่ได้มึงโดนลุมตีนะอะไรวะ เดสเปียร์เด้อมีสี่ไลท์ทีด้านหลังด้วยเฮียเดสเปีสามเนี่ยเดสเปียรสี่ป่ะมีไลท์ทีวีด้านหลังเลยแต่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 ก็ไปไม่ได้วะเอ้ยคนนี้มาคนทำเดสเปียร์เหรอเฮ้ยคนทำเดสเปียร์ใช่เหรอคนเนี้ยราประมาณไอ้เบ๊กโบเด้แหละไอ้เบ๊กคุบบาร์ดไอ้ซันเฮียอันนี้มันแบบ โอนี่หะงานคุณชีพเกมเก่าเนี่ยอาร์ตด้วยชั้นมึงจะเอาแล้เอาสองนะเว้ยงานอื่นอาร์ตดีกว่าเยอะเลยสัตว์ฟรนเจ็ดเฮดิสโอลิโอลิ่อดโอลรนเจ็ดโโกซูชิมะเออโอเคโอเคเอ็กซ์เบเอ็กซ์เอเบลโกซูชิมะโอเคโอเคเแอชชั่นเกมดูมดูม เฮดิสเหรอโอเคโอเคอ่านเอ็กซ์ปิเกตแต่ว่าก uh, ็ก็น่าจะก็ดีก็ด ah, ีเกมแม่งดีอยู n ่อันนี้ม uh ันฮับนี่มันฮับไรอวาร์ดอันเนี้ยนี่รางวัลฮับไรน่นี่คือฮับไรอวาร์ดเออเดินริงเออเดินริงเออเดินริงแล้วก็โชว์เฉลี่ยด้วยเออเดินริงเอ้เฮอเดินริงเธอเลิอกมาเธอเลิมาไอ้สัน t what what เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ กูมีเซนว่ามันต้องปล่อยของหนักอ๋อเฮียเกมินดี้เหรอกูเซนกูโอ้ยสัตว์เบสเนลเทฟมึงมึงชัวเลยก็ว่าแล้วอสองชนะชัวเลยไม่นะจอร์จจอร์จเดวิดอย่านะเดวิดเออแล้วอสองเบสเนลเทฟเออเบสเนลเทฟเบสเนลเทฟ โอ้โหเยี่ยมปีนี้ปีนี้เป็นปีที่พิดิ้งง่ายฮะพิดิ้งง่ายฮะคุณแค่แทงแล้วคุณก็จะมีโอกาสถูกครึ่งหนึ่งเกมดีเยี่ยมไม่ต้องลุ้นแล้วอันนี้มันเราดูเปิดตัวไอ้ดัลลิงเฉยเกมดีเยี่ยมลุ้นอะไรกันไม่ต้องลุ้นเกมดีเยี่ยมเนี่ยมีอยู่เกมเดียวอ่ะไอ้ดัลลิงกูหมดความไพ่ละกูไม่เชื่อมันจะมาแต่ว่าขอหวังหน่อยไอดัลลิงเคลียร์ไดวะเนี่ย วินดิเซียวเหรอมึงมึงวินดิเซียวป่ะเนี่ยเบสมนติเพื่อเกมเหรอมองอัดไม่ก็มออมองอัดชนะได้ป่ะเนี่ยออมองอัด Among us ไอ่เฮ้กูได้ถูกคนเยอะเลยเฮ้ยปีปีนี้ปีที่เราเกมง่ายสัสๆให้ไปนับไอ้ชายเอเวนเจอร์นะเฮือเลอร์เหรอเลือร์เหรอโคตดับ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  g u y ์อื้ม ยูเดยเหรอยูเดยเหรอยูเดยเหรอยูเดยเป้าแทมมุมกล้องยูเด e หนังสือนัเออเดหนังบูมเมอร์น่าจะรู้จักไอ้เหี้ยไอเหี้ยหนังผีเก่าไอ้เหี้ยบูสแคมเบล The Game วู้อินดี้เกมเนนน โอ้คุณเดาได้เกี่กบทุกอันไหะบอกเลยอันนโออะ The Last of Us Part o กวนาฮะคุณเดาถูกรูกอันเลยปีนี่กูเดาผู้รูกอันเลยเฮียอวิจีอ่ะขอขอพระเจ็ด่ออันนี้ขอไปแอวนแล้ขอพระน้องเจ็ดขอพระน้อ m เจ็ดไม่ก็อย่ากุศะพระ a ้องเจ ก็ยงกุส่เพระนัเจดนะพระนัเจดพราะนเจดเออปีนี้เราไม่ยากเลยนะอยา่างเรเรแบชัวเลยเพราะเราข้าแบบสวีเดชัวเลยดหเรื่องอฟบ,บีเอลีอบ,บีเอลีได้แล้วขอให้มันกัดนิ้วมันเองเถอไอ้เหี้ยมุกออนมุกออนเฟิงเวลา อย่าหาทำหยุดหยุดมันหยุดรีดคอนเทนต์ e เอบบีเอลี่อะไรอย่าอย่าหาทำไอ้สัตว์ innovation <ะ>อ,อันนี้นะบอกเรว่ออะไรทเทรลเลชั่นรู้ไหม the last of us part 2ไงล่ะทุกคน,อ,น,นอันนี้อันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่มีหนุนรอนะมันมันทำเข้า accessibility ได้ดีอันนี้ทำให้ดีมากเรื่อง accessibility นะ่ะ andrew is the last of Us part <And the S 1> 2ซ <you S 1> ื้อหวยแม่ง นั่นไงซื้อหวยแม่งไอสัตว์โขลกชิบหายแล้วอันนี้รางวัลที่เขาอันนี้เป็นรางวัลที่ผมคิดว่าเขาสมควรได้ทีจินแทกทีจินแทก <Among us. S 2> เฮ้ยเอามองอักว่าสองเหรอเอเห้ย,ยผิดลาด <Among us, S 2> ต้องยกย่องความพยายามของออทีมเล็กๆที่ทำได้ <Were they S 2> ขยายมา <of us? S 2> ถึงระดับโลกในขนาดนี้สู้ฮกเลยทีมมองอันเนี่ยสู้ฮกเลย มันมันรีดนะรัสรัสจังวะรัสอัดเยอะอาชีพหายทำไมเจ๊แต่รัสอัดวะนี่มันอะไรอัดอวาดเลยโอ้โหแบบเดี๋ยวก็แอนดี้เอฟบีตีกันเดี๋ยวก็แบบพูดล้อัอัดเดี๋ยวก็ร้องวันอับอัดคิดว่าคนจะอินสินะลองดูแชทดิแม่งหล่อมัแล้วเนี่ยแม่งใครเขาไม่แคร์กันแล้ว no one care มุกอ๋อนี่แล้วคือเพลงมาขนาดนี้นะ ชนะแล้วรางวัลเกย์อุยุญานี่แบบไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วนะไม่ต้องรุนเออมังโจเอลลี่แอบบี้อะไรไม่สนแล้วถามแชทดว่าเราได้ยินเขาว่า The Last of Us ในแปลการนี้กี่ครั้งละผมว่าเกินสิบแน่เกินสิบสองหรือสิบสี่ครั้งเลยซั้งเออเออเวอร์พิเมียมามามาเอลเดนริงเอลเดนริงไม่น่าใช่อะไรอีกวะพวกกิ๊งเดฟมาฟอร์ตในเหรอ โอ้ my god ผู้ใหญ่มาผไนใหัวใรเฮียเอ้คีนูลีฟเอ๊ะเอ๋ขาเบสแอคชั่นหรอยกาหวนนะวเราอาท่ายสองอะเอาดีเจนะเฮียอะไรกูจะฟังประกาศนคีนูลีอยู่ไหนเอาดีเจทำไมกูไม่ได้จะเต้นในพังกูกูจะดูคีนูลีฟโอ้ย ง่วงโคตรแล้วไม่ต้องโฆษณาอีก x อกเกม a า s ขนาดนี้ก็ได้เคลเลอร์โคตรนานกระชับกระชับหน่อยถ้าชอบบายโอเคดูดไอสลีปหลับกันหนึ่งไอสลีดแซฟไคนิกมันตกต่ำได้ขนาดนี้เลยเนี่ยเออยค่ายที่ผมรักเฮ้ยลุงเทนูทเห็นหล่อหล่ออย่างนี้นะ จะ60วันน่ะ56แล้วมั้งไม่อยากฟังเคนนิงลียพูดเลยว่า the last of Us part two อะไรเดี๋ยวคุณจะได้เห็นเคนนิงลียพูดชื่ออะ the winner goes to the last of Us part t o เฮ้ยกูเชียร์เล็กกูเชียรฮาไปอเล็กซ์ฮาไปอเล็กฮับนู้นู้ no no ฝ่ายครับไลอัเล็กคนจะได้ทำไมไปได้บอาสองก็ได้เกมมันดีคุณภาพแต่ว่าไดนริชั่นมันไม่ได้ล้ำขนาดนาั้นมันไม่ได้เปล่ยนของการเกมเกมอว่า2020 is a joke นุยกูไม่ได้อยากฟังป๋าที่จะเฟื่องโนแลนนะพูดชื่ออะไรทักสอง มึงอย่าเอาดีเลคเตอร์สุดโหดมาเรียกเกมส์คริสเตียเดี๋ยวเราอักษาสองกูรับไม่ได้กูรู้วามันชนะกูรู้วามันชนะกูไม่ได้อยากฟังให้ป๋ากูมามาพูดชื่อเกมสนี้กูไม่นะ นางรอเกือบสี่ชั่วโมงที่ฟังเขาบอกแล้วนั่นแหละถ้าอยากทำชาเลนจ์นะเปิดคลิปงานนี้แรกสุดแล้วก็ถ้ามีคำว่าราพัสระพัพัศสองหนึ่งครั้งให้กินเหล้าแล้วไปหนึ่งหนึ่งช็อตผมว่าเมาตายแน่นอนอยากฟังเพลงออเคสตราของของงามรีทั้งหมดนี่แหละที่ผมรอคอยทุกปีโคตรชอบทำไมมึงรีมิกะยังวะ ไม่เห็นมันไม่เห็นมันเลยโอเคต้าไม่ดีเท่าผมชอบปีที่เบลเดวายปีที่โคกซนาห้าเข้ามาชิงอะ่ะปีนั้นโคตรดีเลยกับปีก็ต้องวอ่ะโอ้โหโอเคต้าแบบขนลุกเลยปีที่ก็ต้องวอชนะกับปีที่โซดาชนะขนาดโอเคต้ายังดอบอ่ะคุณภาพมันดอบทุกปีแค่กลายเป็นชีทโชไปเลยเนี่ยต้องรุ้นนะนะรับสองนะรับสองแน่นอนไม่ต้องรุ้นนะต้องรุ้นต้องรุ้นมาชนะมาขนาดนี้ารางวัลไม่ต้องรุ้นเลย โอเคตาปีนี้ดอกคิดหว่าต้องตื่นเต้นนะต้องตื่นเต้นไม่ไม่ต้องตื่นเต้นนะต้องตื่นเต้นทุกรางวัลมันคือ the last of us Award นะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนสมาชิกทุกท่านและก็ขอบคุณคนที่สมัครระดับอีพิกบอยคุณวรทนที่คอยสนับสนุนมายาวนานนะครับ แล้วก็ระดับเด็กดนตลีบอยคุณ a Studio นะอออสสตูดิโอนะฮะขอบคุณทุกคนมาก